ตัวอะไรฮะเนี่ยตัวปลาเหรอ
ปลาตะเพียนครับ
มีแต่ปลาตะเพียนอย่างเดียวเนาะ
เออมีอย่างเดียวครับ
อ๋อแบบเหมือนกันป่ะข้างบนเนี่ย
ตัวใหญ่สี่สิบตัวเล็กยี่สิบครับ
อ๋อน่ารักดีไหน ขออันหนึ่งทีครับ
เออ
อืม เอาไปแขวนหน้ารถเนาะ
ตัวนี้ก็สวย
ทำไมไม่ใส่รองเท้าอ่ะ
เออเนี่ย
ทำไมไม่ใส่รองเท้าอ่ะ ไม่มีหรือไง
มันไม่ใช่ไม่มีถึงมียายก็ไม่ใช่
ไม่ถนัดเหรอครับ
ยายไม่เคยใส่
อ๋อไม่คุ้นเนาะ
มันมันเดินยายยืนได้แต่เดินแล้วหกล้ม
ยาย เอา สวยๆให้ผมตัวหนึ่ง ตัวนี้สวยปะ ตัวนี้สวยนะขายดีไหมยาย ขายดีไหมครับ
ก็ขาขาดีอยู่ลูก
เนาะ อ่ะ
แต่เราต้องขยันเดินเอาหน่อย
อ่ะจ้ะ
ยายทำเองเหรอ
ทำกับตาครับ
ทำที่ไหนอะบ้านอยู่ไหน
ไม่บ้านยายอยู่ไกลยายมาพักอยู่ปากท่อวัดช่องลม
อ๋อเหรอแล้วมายังไงเนี่ย
ก็ เอารถสามล้อมากันให้รีบมากันตอนบ่าย
มากันกี่คนเนี่ย
มากันก็ชุดโน้นเขาก็มาที่คนก็ไม่รู้ ส่ง
อืม
บ้านอยู่จังหวัดไหนอ่ะ
เขาขายทำ อยู่สุพรรณบุรี
สุพรรณเลยเหรอ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวไปไหนที่ไหนต่อหมดงานเนี้ย
ส่งงานราชบุรีอีกหน่อย
ราชบุรี
อ๋อ งานราชบุรี งานอะไรครับ
งานเขาจะมีต่ออันนี้แหละ
งานอะไรเขาเรียกว่างานอะไร
งาน จ้างเจ้าพ่อหรือไงเนี่ย
อ๋อเหรอ
กี่คืนล่ะ
มันก็สิบคืนแหละ
อ๋อ
เออ
อ๋อของ
แล้วต่องานนี้เออ
โอเค
ก็ก็ตอนนี้ก็มันก็ใกล้หน่อยวัดช่องลมอยู่ปากท่อน่ะ ใกล้ใกล้ราชบุรีหน่อย
แล้วคืนนี้นอนที่ไหนเนี่ย
ก็กลับไปนอนโน่นแหละวัดช่องลม
อ๋อแสดงมีคนขับรถให้
ก็กลับไปถึงประมาณตีหนึ่งตีตีสองเนี่ย
ไปยังไงอ่ะ
ก็รถเสร็จขับเขาขับรถมากัน
อ๋อมาด้วยกันในหลายคน
เออแล้วก็ช่วยเขาออกค่าน้ำมัน
อ๋อ
ลดลดหนึ่งสอง
ช่วยกันช่วยกัน
อ๋อ
หนึ่งสองสามสี่เช็ค
ขอให้ยายขายดีๆนะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ครับในรอบแรกครับผมจะนำรายการของเล่นทุกรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นรถทับตัวต่อเลโก้หรือตุ๊กตาบาร์บี้เตรียม
มากันช่วยกันค่าค่าน้ำมัน
แต่ยายมาจะ
ตัวเลยจ้ะ
อาผมช่วยค่าน้ำมันยาย
ในรอบแรกตัวนี้ครับเป็นหน้ามือนะฮะ
ยายยายมาจากบ้านน่ะยายเอารถสามล้อยายมาพอพอมาขายนี่มันไกลเลยก็ต้องใช้
วันชื่อ
อืม
รถ
รถหนึ่งสอง
ถ้าผมช่วยน้ำมันยาย
โอ้จะจะช่วยยาย
มามาช่วงแรกครับในรอบแรก
ช่วยซื้อ
ไม่เป็นไรนะ
ครับผมนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ
ดีกว่า
ฮะ
ช่วยซื้อยายยายจะชื่นใจกว่านะ
ในรอบนี้นะครับ ใครจะได้ของเล่นไปประเด็นนะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มจัดรายการเพื่อการสินค้ากันนะครับในรอบแรก
อะไรนะ
หนูช่วยซื้อยาย
เราจะทำรายการของเล่นที่เด็กก่อนครับ
อ๋อไม่เป็นไรผมได้แล้วอ่าอ่าอ่า
คนไหนที่มีเศษตังค์เศษแบงค์ในกระเป๋านะครับถือ
ยายจะชื่น
ไม่เอาไม่เอายายเยอะแล้ว
รอไว้ในมือได้เลยนะครับ พอถือรอบแรกครับตกทันก่อนได้ก่อนนะครับมาก่อนเราแจกกันก่อนนะฮะ
ไม่ได้หนู หนูจะดื้อยายสิครับ
เดี๋ยวชิ้นแรกครับเราจะเริ่มมาด้วยของเล่นเด็กเล็กๆนะครับนะฮะ
ยายไม่เคย
โอ้ขอบคุณมากขอให้ยายสุขภาพแข็งแรงขายดีๆนะครับ
เป็นปืนเลเซอร์นะครับมีเสียงมีไฟใส่ถ่านสองก้อนนะครับนะ
ครับหนูช่วยซื้อยายเนี่ยดีกว่าหนูให้ยายฟรีๆนะ
อันนี้เป็นลูกโม่หมุนได้นะครับราคานะครับของงานดีซีนะครับ ราคาอยู่
ได้
ครับ
ที่ชิ้นละร้อยกว่าบาทนะครับสองร้อยกว่าบาทเดี๋ยววันนี้จะใครจะได้ประเด็นครับราคาสองร้อยห้าเก้าก็ซื้อนะ
บุญได้กุศลด้วยมีโชคมีลาภด้วย ครับ
ขอบคุณ